สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลโพนงามครับในอำเภอเดชอุดมนะครับ เป็นวัดป่าหนองยาวนะครับ เป็นวัดที่ อดีตเจ้าอาวาสนะครับ วัดป่าหนองยาวหลวงปู่สายนะครับ จารุวัณโณนะครับ ท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีหลวงปู่พุทธานะครับ เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็พระอาจารย์ประสิทธิ์นะครับ อ่าเป็นดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ ผมอันนี้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ เจดีย์หลวงปู่สายนะครับ อืมครับวันนี้โอกาสดีทางวัดก็เลยได้เปิด เปิดประตูนะครับ เปิดประตูให้ทาง ผู้ที่มา หยุดช่วงปีใหม่นะครับ ได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ ทุกทีก็ไม่ค่อยได้เปิดบ่อย อันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เพื่อศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับ ที่ได้กลับบ้านมา จะได้มากราบขอพรต่อองค์หลวงปู่นะครับ ส่วนข้างในนะครับผม ก็จะประดิษฐานรูปหล่อนะครับ ของหลวงปู่สายจารุวัณโณนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จารุวัณโณจะมหาเถโร เมตตาลาโภ มโน โสมิยะ อะหังวันทามิตังสัทธา เป็นคำบูชาของหลวงปู่นะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะมี รูปนะครับ รูปวาดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมานะครับ ข้างในก็จะเป็นอันนี้สวยงามนะครับ เป็นรูปวาดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม เป็นปางต่างๆก็จะมีนะครับภาพวาดสวยงามครับ บริวารของหลวงปู่สายครับ พระอัฐินะครับ บูชาขอบารมีองค์หลวงปู่จงคุ้มครองให้ลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน ทำกินใดสิ่งใดที่ถูกต้องตามคำนองของธรรมขอให้สมหวังดังสิ่งต้องใจ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้สุขภาพไร้เป็นแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละขอบารมีของหลวงปู่สายจงดลบันดาลให้สำเร็จสมดังประสงค์ด้วยเถิดสาธุ